Hey, at least I'm breathing. I know it took a while.
ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเรียนพิเศษกันอยู่นะคะ มีก็มานั่งเคลียร์งานต่อช่วงเช้า แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่รู้จะไปไหนเพราะว่าหน้าหนาวมันแบบ ไม่อยากไปไหน หนาว ทุกคนมาม่าต้องใช้คีย์บอร์ดแล้วว่า หยับหน่อยได้เปล่า คือแบบมันก็มีที่นั่งมากมาย พวกหนูก็ชอบมาออกันอยู่ตรงเนี้ย ฮะ หนูทำไมต้องชอบคีย์บอร์ดหรอ เพราะอะไรอ่ะ หยับหน่อยสิ หยับหน่อยเร็ว โอเค มาจะทำงาน หนู หนู หืม
I've been spending way too many thoughts on what went wrong. But what goes up must come down.
ห้องนอนหนูมันหนาวเกินไปลูก หนูจะเปิดพัด เปิด โอ้โห เปิดหน้าต่างทุกอันไม่ได้นะ มันหนาวมากเลยเนี่ย มามาเปิดความร้อนอยู่แล้วหนูเปิดหน้าต่าง ทำไมโดราขึ้นมาได้อะลูก อ้าว ไอ้นี่คุณหนูจัดห้องใหม่ลูก มันดูสกปรกแล้วเนี่ย หนูเอา figure ไว้ข้างบนโต๊ะ ที่พื้นทำไม มันไม่มีที่วาง หนูต้องจัดใหม่ อันไหนไม่เอาต้องทิ้ง เนี่ย แล้วผมไม่ไปหวีไม่ไปอะไรเลย นั่นผมดูผมสิเนี่ย ฮะ จัดห้องก่อน จัดห้องเร็ว
うん。やるか。
ปัญหาคือชั้นในห้องเลโอมีแต่ของเล่น แต่ตอนนี้เลิกเล่นแล้ว เนี่ย หรือเราจะเอาแบบพวกนี้ไปขายให้หมดนะคะเนี่ย เนี่ย อืม เพราะว่าเขาโตกันหมดแล้วไม่มีใครเล่นแล้วอ่ะ ลงขายก่อน เขาบอกว่าชั้นมันใช้ยาก เขาทำอยากจะเปลี่ยนชั้น แล้วเราจะเอาชั้นนี้ไปไว้ที่ไหน ห้องมาม่าเหรอ ห้องหมาก็ยังมีที่วางเปล่าอ่ะ เพราะหมาก็ต้องการชั้นอยู่นะ อืม ก่อนอื่นเอาไงดี แยกของออกมาใส่ถุงก่อน เนี่ย เอาที่นอนของนี่นะ สองอันนะคะ ไปไว้ที่ห้องรีคูกับเลโอเรียบร้อย นี่เดี๋ยวจะเอาพวกผ้าปูไปซักค่ะ ตอนแรกที่นอนเลโอมันจะแบบ มันจะมีชั้นเดียวเตี้ยๆ ก็เลยไปหยิบ ก็เลยเอาของนี้นะมาวางกลายเป็นเนี่ยสูงเลย นี้ห้องนี้นะเนี่ย สั่งเตียงมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะทำความสะอาดเคลียร์ไว้รอเตียงมา แล้วตุ๊กตาทำไงเนี่ย ชั้นนี้เอาวางไหนอะลูก ยังนั่งคิดกันอยู่นะคะว่าจะจัดกันยังไง ก่อนอื่นเคลียร์ทำความ นี่นะเราต้องเอาเตียงไว้ตรงเนี้ยลูก ต้องเอากองนี้ออกให้หมดอะ เออใช่ป่ะ นี่นี่จะวางเตียงนี้นะ
真ん中はなしで。
ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่เป็นทางเดินไงใช่ไหมอ่านี่หนูจะวางพวกตุ๊กตาเหรอแล้วอันนี้จะไว้ไหนอะเครื่องเครื่องเอาไว้ฝั่งนู้นไหม คืออันนี้มันเป็นทีวีแล้วต่อไปนะเขาจะแบบอยากต้องใช้คอม แล้วทีวีทำไงอะเอาไปไว้ห้องมะหม่าได้ไหมเนี่ยห้องมะหม่ามีที่ไว้ทีวีไหมเนี่ย อันนี้ก็หนาวนะคะไม่ได้ไปไหนก็ทำความสะอาดบ้านกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวตอนเย็นเหมือนเดิม จัดห้องยัง น่ะยังไม่ทำอะไรเลยคนอื่นเขาทำกันอยู่ นี่ค่ะนี่เอาเตียงจากห้องนี้นะมาไว้ตรงนี้มันก็จะเป็นสองชั้น มันก็จะดูสูงขึ้นนอนง่ายขึ้น อ่าเรียงให้มันอยู่ชั้นเดียวกันจะได้ดูสวยๆไอ้มันก็ดูดีขึ้นมาอืมอ่าวาง figure ให้เป็นชั้นสวยๆอ่า วางพอดีเลย โอเคดูดีขึ้นมาค่ะอันนี้ก็โอเค ปัญหาคือห้องเร็วเราทำยังไงดีอะลูกมันของมันเยอะเกินไปอะ เอางี้งั้นมาม่าจะเอาของไปซักนะ นี่เป็นกองของ Happy Setto ที่เอาไปทิ้งนะคะต้องเอาไปทิ้งที่แมคโดนัลล์ที่มันเป็นกล่องบอกว่าให้ทิ้งของเล่นที่ไม่เอาแล้วอะบอกว่าเขาไม่เอาแล้วเขาโตกันแล้วไม่เล่นของเล่นแล้ว กำลังคิดว่าจะเอาหมอนอันนี้มันซักได้ไหมคะเนี่ยน่าจะซักไม่ได้หรือเปล่าจะให้น้องเลไปเลย เพราะว่ามันใหญ่ไปอะจะซื้ออันใหม่ อืม แบบตอนนอนนะคะเลเขาจะชอบเอาหัวเขามามานอนบนที่หมอนอันเนี้ยก็เลยว่าอะ ให้เลไปเลยละกันน่าจะชอบ อืม หนูนอนรอมาม่าอยู่นี่นะหมาเอาผ้าไปซักก่อนนะโอเค อยู่กับน้องหมอนนะลูกนะ อันนี้เครื่องไหนอะลูก ทำไมมาอยู่ในนี้ ใช้ได้หรือเปล่าเอาไปชาร์จแบตสิ เครื่องที่ลิคุใช้ก็ Amazon หรอ เอ๊ะมะหม่ามีกี่เครื่องมาจำไม่ได้ แต่นี้มันรุ่นใหญ่กว่านะเนี่ยทำไมอ่ะนี่ของใครอ่ะ แล้วของในห้องมาใหม่อ่ะอืม หนูมีที่ปัดเหรอหนูเอาที่ปัดมาจากไหนอ่ะ เหรอเออ หนูต้องซื้อชั้นเพิ่ม
And every word I've spoken could have been my last to you. Instead of spending all my time to figure why you're gone,
อ่ะหนูเอาเท้าเอาเท้าไป เขย่งเหรอทำไมสูงขึ้นทำธรรมดา
I've come to this conclusion in the end, what's done is done.
ดิ เออ อืม นี่ธรรมดาเหรอ เอ้าไหนลองทำธรรมดากว่านี้สิ
'Cause what goes up
เออ <laughs> อ่ะทำตัวสูง เออ
will come down.
Yes, what goes up finally will come down.
ก็เอาผ้าห่มไปซักก่อนนะคะ คือไม่มีเหรียญไม่มีแบงค์พันที่จะไปเอ่อซักผ้านะคะ เลยแบบมาแตกแบงค์ก่อน อ๋อเหรอ ในเรื่องโจโจ้เหรอ ไม่ใช่แล้ว อู้ ไม่มีน้องแมวออกใหม่อ่ะลูกน่ารักเชียว รูปแมว คือที่ Family Mart เนี่ยสามารถใช้ point ของเอ่อบัตรเครดิตได้นะคะใช้แทนเงินสดไปเลย ได้ไม่เกิน สามพันห้าร้อย เยนนะแต่ก่อนนะได้เท่าไหร่ก็ได้ ฉะนั้นเราก็ซื้อของที่ Family Mart ไปได้ค่ะ เพราะว่าเท่ากับแบบฟรีใช้ point ค่อยๆเปิดนะมันแคบเปล่าฝั่งนั้นนะ อ๋อไม่ได้ใช่ไหมโอเค อ๋อเขาบอกน่ากลัวเหรอป้ายนี้ อ๋อเป็นที่ลือกันเด็กๆว่าป้ายตรงนี้มันดูน่ากลัว วันนี้คือแบบสิบเอ็ดองศานะแต่ร้อนร้อนเลยอ่ะ เพราะว่าแดดมันแบบแรงมั้ง ถือถือไปที่ร้าน โอ้ยเน่ามาก ใช่สองอันเลยเพราะว่ามันน่าจะไม่พออืม หนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเยนซักอบ ไปลูกอีกหนึ่งชั่วโมงค่อยกลับมาเอานะคะกลับบ้านก่อนไปทำงานต่อ กลับมาถึงบ้านล่ะแต่เห็นแบบเขาติดป้ายขายที่ดินอยู่ตรงมุมเนี่ยเลยจะมาดูว่าเป็นยังไง มีช่วงหนึ่งที่เราเคยมาเช่าที่จอดรถตรงเนี้ยค่ะเขาคิดที่จอดที่ละห้าพันเยน แต่ที่ตรงเนี้ยไม่เห็นมีใครมาเช่าจอดเลยแล้วเขาขายอยากรู้ว่าขายเท่าไหร่ โทรไปถามดีกว่า สมมติมีที่ สมมติมีคนจอดเต็มใช่ไหมคะมีคนเช่าที่จอดรถเต็มสิบที่ เมื่อกี้นับแล้วมีสิบคัน ก็จะได้เดือนละห้าหมื่นเยนและดูว่าห้าหมื่นเยนน่ะที่อันเนี้ยขายเท่าไหร่ แต่ไม่ถูกแน่นอนแถวนี้แต่ว่ามันเป็นที่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ที่ห้ามแบบมีสิ่งปลูกสร้างหรือเปล่าให้ทำได้เฉพาะพวกที่จอดรถหรือว่าวางคอนเทนเนอร์หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เนี่ยเหมือนที่จอดตรงข้ามบ้านเราเนี่ยที่เนี้ยก็น่าจะเป็นที่ที่แบบว่าไม่ให้ปลูกบ้านหรืออะไรหรือเปล่าเขาถึงทำเป็นที่จอดรถ วันนี้ป้าป่ากลับเร็วอะ ถึงบ้านแล้วแล้วนี่เดี๋ยวมีออกไปเอาผ้านะที่ไปซักไว้อะ โอเคเรียบร้อยทั้งสองอันนะ โอเคไหมเนี่ยแห้งไหมเพราะว่าเราใส่ไปเต็มเหมือนกัน เรียบร้อยค่ะหมดเนี่ยค่ะที่เอามาซักหอบกลับบ้านกัน อันนี้ที่นอนหมาแต่หมาไม่ยอมนอนนะคะ มีรองเท้ามาขายอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบรองเท้าออนะคะ แต่เป็นรุ่นใหม่สุดเลยนะคะ Cloud หก ค่ะ จากก่อนหน้านี้มี Cloud ห้า ใช่ไหมคะ ตรงด้านหน้าเนี่ยค่ะ มันจะดูแบบ ดูดูมั่นคง ดูแข็งแรง ดูแบบแน่นหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงที่ใส่ตรงนี้นะคะ จะกว้างขึ้นทำให้ใส่ง่าย ไม่ต้องผูกเชือกนะคะ เชือกเป็นแนวแนวนี้ ความนุ่มสบายเหมือนเดิม แต่ทนทานขึ้น อุ้ยเขาบอกนุ่มขึ้นค่ะ นุ่มขึ้น อันนี้ก็ไม่เคยใช้นะคะ เลยไม่สามารถบอกได้จริงๆว่ายังไง มาพร้อมกับเชือกให้อีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็ขายที่ ห้าพันสามร้อย บาทค่ะ ส่งทางเรือค่ะ คือไม่ใช่อะไรค่ะ <laughs> คือลูกค้าเขาสั่งอะแหละ แต่ว่าเขาสั่งอีกสีนึง แล้วเรากดซื้อสีนี้มา แล้วเดี๋ยวนี้ Cloud มัน cancel ไม่ได้ ก็นี่นะคะ ใครสนใจนะ เป็นไซส์ ยี่สิบห้า นะคะ ไซส์ ยี่สิบห้า ผู้ชายค่ะ ติดต่อมาเลยนะคะ เดี๋ยวส่งไปที่ไทยให้เลยค่ะ ส่วนไซส์อื่นๆหรือสีอื่นก็สั่งได้เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่คู่นี้มีแล้วส่งได้เลยค่ะ ไซส์ ยี่สิบห้า ผู้ชายค่ะ สี สีออกเป็นสีเทาหรือเปล่า นี่ก็ลืมดูอ่านชื่อว่าใช้ชื่อสีว่าอะไรอะค่ะ ไม่ ไม่ใช่สีขาวนะคะ แต่เป็นออกเทาๆ ก็สวยงามตามเนื้อผ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปกินข้าวกัน เล่นอะไร น่ะ โอ้ย ไปล้างมือ นั่นไง นั่นไง
ましょうな。
อะไร
だって、いつくんで。はい、み、み、
เนี่ยมันเล่นกันอยู่สองคน ไปล้างมือได้แล้วมาขึ้นรถแล้ว
ましょうな。
นั่นน่ะ นี้เด็กอยากกินสเต็กนะคะ จริงๆอยากกินร้านอิคินาริสเต็กกี้ที่แบบมันเจ๊งไปแล้ว แต่ไม่มี <laughs> ก็กินร้านนี้แทน
At least I'm breathing.
นี่นะเอาเซตเด็กก็ได้นี่ลูก
I know it took a while. Been looking for a sweet song, a sign of spring. Waiting for a reason to love, to sing.
อันนี้ของนี่นะเป็นเซตเด็กนะ สเต็กเด็ก เลโอนี่แฮมเบอร์แฮมบากุสี่ร้อยกรัมจ้า
I've been spending way too many thoughts on what went wrong. But what goes up Come down. Is what goes up finally must come down. Hey, at last I'm standing. I know it could be worse. I know it could be broken. We could be crying. And every word I've spoken could have been my last to you. Instead of spending all my time to figure why you're gone, I've come to this conclusion in the end, what's done is done. 'Cause what goes up will come down.
ขายของกันนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นชาเขียวมัทฉะที่ตอนนี้กำลังฮิตนะคะ ก็มีคนสั่งเสร็จแล้ว เบอร์เล็กน้อยสั่งมาเกินหนึ่งอันนะ <laughs> หนึ่งกระปุก ก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวมส่งทางแอร์ค่ะ อันนี้มีขนาด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แล้วก็หมดอายุเดือนเก้าค่ะ สนใจทักมาเลยนะคะ มีกระป๋องเดียว แต่ว่าจะสั่งอย่างอื่นก็ได้นะ สั่งอันไหนก็ได้หมดเลย เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมีแล้วพร้อมส่งเลยค่ะ แบบอื่นๆก็สั่งได้หมดค่ะ มันจะมีแค่แบบที่คนฮิตกันอะ ตอนนี้มันไม่มีของนะคะ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกันอะมีค่ะ
Yes, what goes up
โอ้
will come down.
ย
What goes up
เกินมากเลย ช่วยไปนอนแบบตรงอื่นได้ไหม
will come
ทำไมต้องมานอนบนโต๊ะมาหนูไม่ใช่เด็กนะ หนูหนักยี่สิบ สามสิบกิโลนะลูก
Yes, what goes up
โอ้ย
finally will
จ้ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์
come down.
subscribe ด้วยนะคะ ทีนี้
Hey, at least I'm breathing. I know it took a while. Been looking for a sweet song, a sign of spring. Waiting for a reason to laugh, to sing.
'Cause I've been spending all my time to figure out just how. I've been spending way too many thoughts.